พี่ปูเป้ ขอบคุณค่ะพี่ป๊อกกี้ขอบคุณนะคะ วงแม่แอนไม่รับนักร้องหญิงเหรอคะเอ่อคือพี่แอนก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ก็ถ้ารับผู้หญิงด้วยมันก็มันก็ดูไม่แตกต่างค่ะ ก็เลยอยากได้ผู้ชายมากกว่า กะเขาเป็นแม่หญิงอยู่แล้วใช่ไหม อืม เอื้อยคือผู้งามแท้ ขอบคุณจ้า คุณพรพันธ์ อ๋อ รายการเนี่ยคือเขาจะถ่ายไว้ก่อนอยู่แล้วแล้วค่อยมีวัน on air ซึ่ง เอ่อ มันไม่ใช่ปัจจุบันนะคะ ไม่หมายถึงคนละวงหมายถึงวงหน่อยแอนนี่แหม วงหน่อยแอนเนี่ยอรดีแบนเนี่ย คือบ่ได้เกี่ยวกับ บ่ได้เกี่ยวกับพี่บอยเด้วงใหญ่ก็คือพี่บอยอยู่แล้ว อืม รอเจอพี่แอนนะคะ แต่ว่าหมายถึงวงหน่อยแอนเนี่ยบ่ได้รับผู้ชายเอ้ยบ่ได้รับแม่ยิ่งเพราะว่ารู้สึกว่าเฮาน่ะเป็นแม่ยิ่งอยู่แล้วแล้วเฮาอยากได้ผู้ชาย เพื่อที่จะมันจะได้สลับสับเปลี่ยนกันนั่นเอง คือไม่ใช่อะไรทุกคนหนูจะเล่าให้ฟังเอาเอามันมันก็ถามดูเนาะผู้ใดเห็นก็ถามว่าเอาบ่บ่มีท้องติบ่อยากมีติคือหมายถึงก็อยากมีแต่คือบอกถึงว่าตอนนี้งานมันก็มีอยู่ เอองานมันก็มีอยู่แล้วสิให้เฮ็ดจังใดสิให้ท้องบ่หรือแบบใดจังซี่แหมคือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราปล่อยธรรมชาติปล่อยไปเลยอ่าถ้ามีท้องก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้งานมันก็ยังมีอยู่ก็ทำงานไปก่อนเพราะว่างานแอนมันฮอดปีหน้าแล้ว อืมถามว่าอยากมีไหมอยากมีแต่ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจะทำเราก็ต้องหยุดหยุดไปเลยหยุดงานไปเลยคือแอนไม่ต้องรับงานไปเลยแต่ตอนนี้คือแอนยังหาเงินได้อยู่และยังมีคนจ้างอยู่แอนก็ต้องทำเอาเงินก่อนจังสิแม่เออ ขอบคุณครับขอบคุณแหวนครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้กดดันแล้วก็ไม่ได้เร่งรัดตัวเองว่าตัวเองอ่ะจะต้องมีจะต้องมีมีเลยแบบคือคือคือมันเหมือนกับทุกๆรายการที่เขาถามมาว่าเราอยากมีไหมเราก็อยากมีแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ มันก็ทำงานอยู่อ่ะเออ แล้วเราสิให้ว่าจังใดจังสิแม่อืม มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าแบบ พี่บอยไม่ ทำการบ้านหรือใดๆหรือหรือมันเกี่ยวกับแอนหรือคือแบบคือเราก็บำรุงทุกอย่างแหละตอนนี้เราเผื่อเผื่อว่า ถ้าถึงเวลาเขาจะมาก็คงมาอะไรเงี้ยอืมเราไม่ได้แบบไม่ได้ไปเร่งรัดอะไรเพราะเราก็คิดว่าเราก็มีงานอยู่เออแล้วถ้าเราถ้าเกิดเป็นมู่เจ้าเด้มู่เจ้าสมมติว่ามู่เจ้าเป็นข่อยไหมมู่เจ้าสิเฮ็ดจังใดหมายถึงว่า มู่เจ้าสิเอางานไว้ก่อนบ่หรือแบบใดคือซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนซึ่งแอนก็คิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของแอนที่แอนจะอยากมีหรือยังไม่อยากมีหรืออันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะกะ ก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวข่อยเออข่อยก็บ่ได้อยากแบบให้มู่เจ้ามาซีเรียสนำเด้ <laughs> หมายถึงว่าแบบทำไมไม่จะคือบ่เฮ็ดจังซี่วะจังซี่แหมคือแบบมู่เจ้าให้มันเป็นเรื่องของข่อยเออให้ให้เป็นเรื่องของข่อยก็ได้ <laughs> คือบางอย่างมันก็มันก็เป็นเรื่องของเราเองที่ที่เราจะทำจะทำยังไงก็ก็ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม อืม แมนก็คือข่อยก็ใส่เงินหลายเด้เมื่อกี้ก็ทั้งเฮ็ดโรงแรมแม่นบ่เฮ็ดโรงแรมแล้วก็หลายๆอย่างอ่ะมาลงทุนนำนำนำอ่า นำบ้านนำอิหยังนำมันก็เลย ถ้ามีโอกาสหาเงินอยู่ก็ก็อยากก็อยากหาเงินก่อนอืม แมน แมนค่ะอันมื้ออื่นอยู่บ้านช้างบ่ยังยังบ่รู้ว่าเอ่อเขาเจ้าเปลี่ยนสถานที่บ่เดี๋ยวรอดูคิวงาน ช่วงเช้าแล้วกันนะคะในเพจ ยังไม่เยอะค่ะ หลายๆคนก็จะคิดว่าแบบหุ้ยแบบตังเยอะคือจริงๆอ่ะเราไม่ได้เก็บเงินไว้ไว้นะคะเราเอาไปเราเอาไปเอาไปต่อยอดเพื่อให้มันเป็นเงินในอนาคตอย่างเหมือนที่เราทำโรงแรมอ่ะคือเราคิดว่ามันเป็น อาชีพที่ต้องรองรับเราไว้เผื่อวันนึงเราไม่มีงานอืมหรือมื้อนึงเฮาอายุหลายขึ้นแล้วเฮาบ่ได้แบบ บ่ได้อยากร้องเพลงหรือบ่มีคนจ้างเฮาแล้วเฮาก็ยังมีโรงแรมอยู่จังซี่ไหมคะคือเราอ่ะพยายามที่จะสร้างอนาคต ไว้รอก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในเส้นทางนี้ได้นานแค่ไหน อืมอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องรีบหาเงินแล้วรีบเก็บเงินในช่วงนี้ ถูกต้องพอถึงพอถึงวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมีลูกอ่ะพอเราลองปล่อยช่วงนี้แล้วใช่ไหมมันยังไม่มาแล้วแอนก็จะได้แบบ ถ้าแอนวางแผนแบบบรรลุเป้าตัวเองถึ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 งเป้าตัวเองแล้วอ่ะแอนก็หยุดงานไปเลยโดยที่ก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วแอนไปเฮ็ดลูกเอาก็ได้ ถึงบ่ แต่ตอนนี้ก็ปกติกับบ่ได้ บ่ได้กดดันหรือบ่ได้ บ่ได้ต้องฟ้าวมีหรือจะถ้าถ้ามีก็ดีจังซี่แหม มีโอกาสมาใต้ไม่ไม่เลยค่ะ <laughs> แมนค่ะ บางที่ก็ คือหนูก็สามสิบเอ็ดแล้วอะค่ะ คือคือก็รู้สึกว่าเออเจ้าของ เจ้าของก็บรรลุนิติภาวะแล้วก็เฒ่าแล้วล่ะ คือเป็นผู้ใหญ่แล้วจั่งซี้ก็ก็รู้อยู่ว่าต้องเฮ็ดแบบใด ก็เดี๋ยวใจเย็นๆสำหรับท่านผู้ใดถามบางบางคนถามคือจังแกล้งเขาแหมเหมือนเหมือนแกล้งเราอะเหมือนแบบเมื่อไหร่จะท้องอะอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบบางบางทีมัน มันไม่ใช่เรื่อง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  เรื่องที่ต้องมาพูดกันบ่อยสักเท่าไหร่แอนก็ไม่ได้อยากตอบไม่ได้อยากมานั่งอธิบายเรื่องเดิมๆอ่ะมันมันเหมือนกับว่า คือบอกไปแล้วมันบ่มันบ่แล้วจากเทียน่ะแหม แต่ก็ยังมีคำถามคือเก่าว่าแบบแล้วเมื่อไหร่จะท้องคะอะไรเงี้ยคือจริงๆมันมันมีอะไรอีกตั้งมากมายหลากหลายอย่างที่เราพูดคุยแล้วเราถามกันได้ แต่ว่าพอมาถามเรื่องเรื่องลูกก็ยังบอกว่าบ่มีเนาะจะเสียวางใดเห็นบ่ล่ะเออแต่เราก็ทำงานไปก่อนมีงานมีคนจ้างมันก็ดีแล้วค่ะดีมากๆมีโอกาสหาเงินได้ไปอีก เพื่ออนาคตของลูกไปอีกอะไรเงี้ยอืมใช่ไหมล่ะ มีก็ต้องมีตอนพร้อมมีตอนบ่พร้อมนี่คือสิแบบแบบใด อืม ลูกเกิดมาก็ลำบากอีก แม่นบ่ล่ะ กินข้าวแลงแล้วค่ะ พรุ่งนี้ประมาณสี่ทุ่มค่ะ มื้ออื่นขึ้น ผิดค่ะเข้าเจ้าคือบ้าน บ้านช้าง เฮาเล่นอยู่ไสอยู่ในคิวงานมันคือเป็น อัน อิหยังก็ ปวกแดง ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตาม แต่ละที่เต็มวงราคาเท่ากันไหมหมายถึงวงเล็กใช่ไหมคะเอ่อเท่ากันค่ะตอนนี้ราคาเท่ากันแต่ราคามันจะแตกต่างตรงที่ว่าบางทีอ่ะเอ่อถ้าเจ้าภาพเขาอยากได้แดนเซอร์แปดคนอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เพิ่มขึ้นนิดหน่อยใช่แต่ว่าปกติที่เราไปคือเราไปก็แดนเซอร์สี่คนอยู่แล้ว ถูก กำลังมีงานต้องเฝ้าโกยอืม คนดูเยอะขึ้นขอบคุณค่ะ เอฟ ซี พี่ตีชัยนรงค์ขอบพระคุณมากๆค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะอ๋อโรบินสันบ้านฉางแม่นบ่ แต่ขนาดข่อยเองข่อยยังไม่รู้เลยว่าเล่นอยู่ไส บางที่อัน มันก็จักสิจำอีหยัง <laughs> ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะใส่ความจำเกี่ยวกับเรื่องเพลงค่ะคือแบบ เออ มันบ่คันได้ลงโตก็เลย เครียดๆอยู่ หนูรอพี่แอนทั้งวันขอบพระคุณมากๆนะคะ อยากให้แอนมา อหย่างนี้อ่านบ่ทัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สองพันเก้าร้อย คน ขอบคุณที่ติดตาม ให้กำลังใจ ผู้ใดบ่รู้สิถามหยังกดหัวใจเคาะหัวใจไปเรื่อยๆๆหรือว่าสิส่งของขวัญให้ก็ได้ค่ะ สามสิบเอ็ด ค่ะ อายุ มีลิปตัวไหนแนะนำบ้างไหม อัน ใส่อันใดอยู่ล่ะตอนนี้ ใส่หลายยี่ห้อแฮงค่ะ แต่ขาดบ่ได้ก็คือลิปมันทั่วไปนี่ล่ะ เพราะว่าเป็นคนบ่มักให้ปากมันแห้ง โอ๊ย ว่าสิ เดี๋ยวอย่าว่าเลขออกสามเอ็ดเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อ ซื้อเลข ตอนนี้อรดีแบนสามแสน เอ้ย แสนสามค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อเอ้ย สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ซื้อทะเบียนรถแม่นบ่ อืม ครีมทาตัว มันเป็นธรรมดา พี่แอนขอที่ move on หน่อยค่ะ หมายถึงอะไรอกหักบ่ วันนี้มีงานค่ะที่เช็คอินคลองหกค่ะ ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณของขวัญ ขอบคุณรางวัล เดี๋ยวเจอกัน เจอกันที่งานในคืนนี้นะครับ ขอบคุณค่ะ